ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกช้างในวีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์ขอน้อมกราบสักการะและกราบขอพรท่านปุ๊กปุ้ยฮุกหุกโจ้นะครับท่านเจ้าพ่อขุนด่านนะครับท่านเฮียงเทียงเสียงตีนะครับท่านเจ้าพ่อเสือนะครับ ท่านเจ้าพ่อใหญ่นะครับ เหียบเทียงเสียงตีนะครับ เพียงเทียงเสียงตีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่ ศาลท่านเจ้าพ่อขุนด่านนะครับศาลเจ้าพ่อเสือบางแคนะครับผม มิสเตอร์เฮานะครับวีรพงษ์อัสดรเทียยุทธนะครับขออนุญาตนะครับร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าพ่อเสือบางแคนะครับขอบารมี บุกปุยฮุกขุกเจ้านะครับท่านเจ้าพ่อขุนด่านนะครับองค์ตัวเราเอียกงนะครับเพียงเทียงเสียงตีนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับกราบได้โปรดช่วยคุ้มครองขอให้ผมและคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับกราบสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับก็ นะครับถนน บางแคนะครับเพชรเกษมนะครับก็มาจอดรถที่ด้านข้างนะครับแล้วก็เดินทางมาจุดธูปนะครับจุดธูปเสร็จแล้วก็มาปักที่กระถางนะครับ ที่ละสามดอกนะครับ นะครับ ปักขอพรนะฮะท่าน ปกกุยฮุกนะครับแล้วก็หลีเอียนะครับแล้วก็กราบขอพรท่านเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ นะครับที่ด้านหน้านะครับ ลูกช้างในวีรพงษ์อัสดรเทยุทธขอน้อมกราบสักการะและกราบขอพรท่านเจ้าพ่อขุนด่านนะครับที่ศาลเจ้าพ่อเสือบางแคนะครับกราบได้โปรดช่วยคุ้มครองผมคุณพ่อคุณแม่และกัลยาณมิตรทุกๆท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับอย่ามีเคราะห์อย่ามีโศกอย่ามีโรคอย่ามีภัยอย่ามีเสนียดจัญไรนะครับผมขออนุญาตถวายน้ำมัน เติมตะเกียงนะครับขอให้ชีวิตผมกลับมารุ่งโรจน์นะครับขอแผ่ให้กับ ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็ขอแผ่ให้กับท่านสุริยะเทพนะครับท่านดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระเคราะห์นะครับสุริยะเทพนะครับ นะครับขอให้ชีวิตลูกช้างกลับมามีสว่างไสวนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับกราบสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ ท่านเจ้าพ่อขุนด่านท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ นะครับเราก็มากราบขอพร นะครับ ก็มาจุดธูปนะฮะที่ด้านด้านหน้านะครับเราก็เดินทางเข้ามา กราบสักการะและกราบขอพรนะครับเหียบเพียงเสียงตีเหียงเทียงเสียงตีนะครับ นะครับ และหุกโจ้ทุกๆองค์นะฮะหลีเอียะนะครับ ลูกช้างขอตั้งจิตอธิษฐานขอน้อมกราบสักการะและกราบขอพรนะครับโตเลเอกงนะครับเหี่ยงเทียงเสียงตีนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์นะฮะที่ศาลเจ้าพ่อเสือบางแคนะครับขอได้โปรดช่วยประทานคุ้มครองผมนะฮะคุณแม่นุสราอัสดรธีรยุทธ์คุณพ่อธนาวุฒิอัสดรธีรยุทธ์นะครับและกัลยาณมิตรทุกๆท่านขอจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดนะครับกราบสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ พอดีในช่วงก่อนหน้าจะมีโอกาสได้พาคุณพ่อคุณแม่ร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรองค์โตเลเอกงนะครับหรือว่าเฮียงเทียงเสียงตีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านเจ้าพ่อขุนด่านที่ศาลเจ้าพ่อเสือบางแคหลายครั้งนะครับแต่หลังจากที่คุณพ่อเสียก็มีพาคุณแม่มาร่วมกราบขอพรด้วยนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็พอดีตะกี้ไปส่งคุณแม่ที่คลินิกนะครับก็เลยขออนุญาตร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรและเป็นตัวแทนคุณแม่กราบขอพรเฮียงเทียงเสียงตีนะครับ ตัวละเอกงนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านเจ้าพ่อขุนด่านนะครับปูกุ้ยฮุกนะครับ ตีจวยกงตีจวยมานะครับอันเนียเนี้ยหุกโจ้กัวเอกงนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ได้โปรดช่วยคุ้มครองคุณแม่นุสราสดรจิรยุทธ์ของผมด้วยนะครับ นะครับ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ แล้วก็กราบขอพรอาหลีเอียนะครับท่านเจ้าพ่อเสือด้วยนะครับหลีเอียกงนะครับ นะครับ อันเนี้ยเนี้ยหุกโจ้นะครับ นะครับเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับ แล้วก็ ตีกองตีระฆังด้วยนะครับ ขอให้ท่านเจ้าพ่อขุนด่านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ นะครับบนถนนเพชรเกษมนะครับ นะครับผมนายวีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับขอกราบสักการะและกราบขอพรปุ๊กกุ้ยคุกนะครับท่านเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ โตละเอียดกงนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะฮะที่ศาลเจ้าพ่อเสือบางแคแห่งนี้นะครับขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดนะครับกราบสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับผมขออนุญาตขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ